เป็นการยากที่จะพยากรณ์ว่าใครงดงามและประณีตกว่า สมัยหนึ่ง ท่านพระสวิทธะ ท่านพระมหาโกฏฐิตะ ท่านพระสารีบุตร ได้สนทนากันถึงเรื่องบุคคลสามจำพวกนี้ คือ กายสักขี ทิฏฐิปัตตะ และสัทธาวิมุตติ ว่าชอบใจจำพวกไหน ซึ่งเป็นผู้งามกว่าและประณีตกว่า ท่านพระสวิทธะได้ตอบว่า ชอบใจบุคคลผู้สัทธาวิมุตติ ซึ่งเป็นผู้งามกว่าและประณีตกว่า เพราะสัทธินทรีย์ของบุคคลนี้มีประมาณยิ่ง ท่านพระมหาโกฏฐิตะได้ตอบว่า ชอบใจบุคคลกายสักขี ซึ่งเป็นผู้งามกว่าและประณีตกว่า เพราะสมาธินทรีย์ของบุคคลนี้มีประมาณยิ่ง ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ชอบใจบุคคลผู้ทิฏฐิปัตตะ ซึ่งเป็นผู้งามกว่าและประณีตกว่า เพราะปัญญินทรีย์ของบุคคลนี้มีประมาณยิ่ง จากนั้นท่านพระสารีบุตรจึงได้พาทั้งหมดเข้าไปหาพระผู้มีพระภาค แล้วได้กราบทูลเรื่องทั้งหมดให้ทราบ สารีบุตร การที่จะพยากรณ์ในข้อนี้โดยส่วนเดียวว่า บรรดาบุคคลสามจำพวกนี้ พวกใดเป็นผู้งามกว่าและประณีตกว่าดังนี้ ไม่ใช่จะทำได้โดยง่ายเลย เพราะข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือพวกสัทธาวิมุตติเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นอรหันต์ ส่วนพวกกายสักขีและทิฏฐิปัตตะยังเป็นสกทาคามีหรืออนาคามี สารีบุตร การที่จะพยากรณ์ในข้อนี้โดยส่วนเดียวว่า บรรดาบุคคลสามจำพวกนี้ พวกใดเป็นผู้งามกว่าและประณีตกว่าดังนี้ ไม่ใช่จะทำได้โดยง่ายเลย เพราะข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือพวกกายสักขีเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นอรหันต์ ส่วนพวกสัทธาวิมุตติและทิฏฐิปัตตะยังเป็นสกทาคามีหรืออนาคามี สารีบุตร การที่จะพยากรณ์ในข้อนี้โดยส่วนเดียวว่า บรรดาบุคคลสามจำพวกนี้ พวกใดเป็นผู้งามกว่าและประณีตกว่าดังนี้ ไม่ใช่จะทำได้โดยง่ายเลย เพราะข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือพวกทิฏฐิปัตตะเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นอรหันต์ ส่วนพวกสัทธาวิมุตติและกายสักขียังเป็นสกทาคามีหรืออนาคามี สารีบุตร การที่จะพยากรณ์ในข้อนี้โดยส่วนเดียวว่า บรรดาบุคคลสามจำพวกนี้ ผู้ใดเป็นผู้งามกว่าและประณีตกว่า ไม่ใช่จะทำได้โดยง่ายเลย